สวัสดีครับยินดีต้อนรับครับ ผมก็เป็น มาทำงานอาชีพเสริมครับ พนักงานเซลล์ขายนมบีทาเก้น นะครับผมเนี่ย รถประจำการ รถประจำการ มาเดินรอบๆนะรถประจำกายผม ส่งตาม ร้านค้าครับร้านค้าลูกค้าที่ต้องการ มาดูสินค้านะครับผม นี่สินค้า นี่ด้านหลังด้านหลังด้านหลัง รับใช้บริการโยเกิร์ตนมเปรี้ยว บีทาเก้น รถประจำกายครับ ส่งตามร้านค้าครับผม ตอนนี้ก็ ศูนย์อยู่พัทยาครับพัทยา ครับ เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ บริการถึงที่ นะครับฉับไว สนใจนมเปรี้ยวบีทาเก้นติดต่อมาได้นะครับ